ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนถอดปริมาณนะครับ ดูที่ไฟล์เนี่ยมันจะมี outliner อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทีละตอน การเปิดไฟล์เพื่อทำงานนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะครับ สามารถที่จะ รู้วิธีการเปิดไฟล์นะครับ แล้วก็การเคลียร์โมเดลที่ไม่จำเป็นออกนะครับในข้อที่2ครับข้อที่ 3 ก็จะเป็นการศึกษารูปแบบการเขียนก่อนถอดปริมาณนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าเขาเขียนยังไงเราก็ถอดไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ การใส่ พารามิเตอร์นะครับ เรื่องของ สมมติว่าเราอยาก breakdown เป็นชั้นนะครับ ใน Revit บางทีมัน อย่าง fitting เนี่ยมันไม่ได้มีเป็นชั้น หรือ มันมีอุปกรณ์อื่นๆ ที่ไม่ได้แยกชั้นอยู่ เราไม่สามารถที่จะถอดเป็นชั้นได้นะครับ มันจะออกมาทีเดียวทั้งหมดเลย 5นะครับ การถอดปริมาณตาม ความยาวนะครับ อะไรที่ถอดได้ตามความยาวก็จะมีพวกท่อนะครับ ขนาดแล้วก็ท่อขนาดแล้วก็ความยาว น่าจะเป็นพวกท่อน้ำพวกเนี้ย นะครับ พวก cable tray อะไรเงี้ย ส่วน การถอดปริมาณตามจำนวนขนาดและจำนวนก็คือเป็นพวก fitting นะครับ มีขนาดแล้วก็มีจำนวน นะครับ 7นะครับ การถอดปริมาณตามขนาดและพื้นที่นะครับ อย่าง มีวัสดุบางตัวนะครับ <coughs> อย่างท่อลมเนี่ยถอดปริมาณเนี่ยเขาจะถอดเป็นพื้นที่นะครับ อาจจะเป็นท่อเหลี่ยมก็จริงอยู่ แต่ว่าเรา คลี่ออกให้เป็นแผ่นนะครับ ส่วน factor ตัวนี้เราก็ไปใส่เอง แล้วก็8นะครับ การถอดปริมาณตามจำนวนชั้นตามจำนวนชิ้นนะครับ เป็นนับเป็นชิ้นนะครับ8 8ไปแล้วเนาะ <coughs> 9 การแก้ไขชื่อ Family นะครับ การแก้ไขชื่อ Family ก็ มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่า บางทีเราต้องการ ชื่อที่มันตรงกับ BOQ อะไรพวกนี้ เราต้องการที่จะ เปลี่ยนมัน 10นะครับ การ save template schedule ไว้ใช้ในโปรเจกต์อื่นนะครับ สามารถเซฟ schedule ที่เรา ตั้งค่าไว้แล้ว เอาไปใช้ในงานอื่นได้นะครับ 11 นะครับ การใส่พารามิเตอร์เพิ่มเติมในจำนวนของ อุปกรณ์ที่ต้องการตรวจเช็ค อย่างเช่นข้องอนะครับ เขาอยากใส่พารามิเตอร์เข้าไปว่า อุปกรณ์ตัวนี้ จุดเชื่อมนะครับ ตัว จุดเชื่อมที่ 1 2 3 4 5เนี่ยสามารถกำหนดได้ใน fitting นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะรู้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนของอาคาร โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับ ตอนที่ 1 เปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ไม่ใช่ว่าเปิด Revit มาแล้วดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ถูก เราต้องไปเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน ครับเปิดโปรแกรม Revit ขึ้นมาก่อน โปรแกรม Revit ปั๊บนะครับ ให้เราไปเปิดตรง Open ตรงนี้ เปิด Open ตรงนี้ไปที่ ไฟล์ที่ผมให้นะครับ เป็นงานนะครับ ปกติเนี่ยเราก็ไฟล์เข้ามา มันอาจจะเป็น Central File นะครับ ให้เราเปิด มันจะมีคำว่า detach อยู่ บางตัวไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เปิดได้เลย อย่างประปาเนี่ย ไฟฟ้าเนี่ย มันเป็น Central File อยู่ ให้เราคลิกอย่าง สมมตินะครับประปา เราอยากแก้ไฟล์ก่อน กด detach ไปเลย กด open นะครับ กดตัวนี้ออกไปเลยข้างล่าง เพราะเราไม่ต้องการ จะไปทำงานร่วมกับคนอื่น เราต้องการที่จะเอามาถอดปริมาณอย่างเดียว เมื่อผมเปิดประปาขึ้นมานะครับ ผมก็จะ ได้อย่างนี้แล้วนะ ผมก็จะ เซฟก่อนนะครับ เปิดโปรเจกต์ไปใช้งานก่อน มันจะขึ้นคำว่า detach ตรงนี้อยู่นะครับ ให้กดทับเซฟทับตัวเก่าไปเลย กด option ตรงนี้นะครับ จาก 20 ให้เป็น 1 นะครับ กดโอเค กดทับเลย เซฟทับ มันจะมี Title Box พวกนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการลบออกก่อน เพราะว่ามันผิด แต่อันอื่นผมไม่ลบนะ เพราะว่าเอาไว้ให้ดูนะครับ นี่อะไร ครับแล้วก็เปิดไล่ดู อันนี้คือชีตนะครับ หน้าชีต หน้าที่เขาจัดไว้ ตามเลขแบบ โอเค ทีนี้ไอ้ไฟล์พวกลิงก์พวกเนี้ย เราก็จะไปลบออกนะครับ manage link ผมก็คลิก เอาไว้นะ คลิกขวา manage link นะครับ กดทิ้งให้หมด แล้วก็เราจะ ไม่รู้ว่าในหัวข้อที่2หรือเปล่า โอเคไม่เป็นไร เอาตามนี้ก่อน ถึงมันจะมีอะไรเยอะแยะนะครับเรา เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์นะครับ ค่อยมาเคลียร์ โอเค เราก็เซฟไป เราเปิดมาเจออย่างเงี้ยเรา ไม่สามารถที่จะถอดได้หรอกนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรยังไง เขียนไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ เปิดดูแล้วก็ สามารถที่จะพอถอดปริมาณบ้างได้บ้าง เปิดตัวใหม่ขึ้นมา ไฟฟ้ากด detach นะครับ กด open ข้างล่างนะ อันนี้ผมก็เอามาให้ ทั้ง3-4ระบบไปเลย ผมเปิดมานี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ Revit Link ตัวนี้ผมจัดการออก กดชิปนะ เดี๋ยว remove ไปเลย โอเค เดี๋ยวเรา save option ครับ เปลี่ยนเป็น1ก็ save ทับอันนี้ไปเลย อันนี้เราแค่เข้าไป ยังไม่ได้ทำอะไรมันนะ ยังไม่ได้ clean นะครับ ไฟล์มันยังใหญ่อยู่นะครับ เปิดอีกอันหนึ่ง แอร์ ระบบแอร์ กด Open นะครับ Manage Link Remove อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ แบบที่ผมเขียนขึ้นมา โอเค แล้วเข้าไปดูนิดหน่อย นี่ก็จะเป็นที่ผม ทดสอบถอดปริมาณนะครับ อันนี้ที่ผมถอดปริมาณทดสอบดู อันนี้ถอดไปแล้วเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่าง เดี๋ยวมันมองไม่ค่อยเห็น เปิดเป็น option แล้วก็ไปเลือกกราฟิกเป็นสีขาว นี่ก็จะถอดเป็น มีบอกเลเวลนะครับแล้วก็บอก อะไรอ่ะแบบพื้นที่นะครับ ตารางฟุตตารางเมตรอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นรวม ขนาดนะครับ มันมีหลายขนาดใช่ไหมเวลามันแบ่งสังกะสีเนี่ย มันจะแยกนะครับ ขนาดนี้นะครับ ใช้สังกะสีเบอร์อะไรนะครับมันแยกกันนะครับ มันไม่ได้ถอดลงกันมาหมดนะครับ โดยที่เราดูจากตาราง ตัว อะไรตัวนี้เนาะ จากดีไซน์ โอเคผมเซฟก่อน ซูมเข้าซูมออกงงมาละโอเคเดี๋ยวผมปิดไปก่อนแล้วกัน โอเค นะครับ เดี๋ยวก็ อันนี้เราคือเราเปิดไฟล์ ในขั้นตอนแรกนะครับในการ เปิดไฟล์เพื่อทำงานก่อนนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็ไปเดี๋ยวผมไปลบอันนี้ออกก่อนที่กด detach ออกก่อนใช่ไหมครับตัวไฟล์ที่เรา copy เข้ามานะถ้ามันเป็น central file หลังจากเปิดไฟล์เพื่อทำงานแล้วทีนี้เราก็จะ ข้อ2เนี่ยไปเคลียร์โมเดลที่ไม่จำเป็นออก นะครับ บางโมเดลเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ copy มาหน้านี้ ในตอนที่2นะครับ